สวัสดีครับ พบกับช่องหมอซันไพ่ทาโร่9นะครับ คลิปนี้หมอซันจะมาดูดวงของคนลายมือกากบาทนะครับผมแต่ว่าเราจะมาเน้นย้ำตรงที่ คนลายมือกากบาทต้องระวังเรื่องนี้มากที่สุด นะครับ เรื่องอะไรที่คนลายมือกากบาทต้องระวังครับ ส่วนมากคนลายมือกากบาทเป็นคนดวงชะตาเป็นยังไงท่านทราบไหมครับ เป็นคนที่แคล้วคลาดปลอดภัย ทำอะไรก็จะราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี นะครับจะมีปัญหาเข้ามามีปัญหาที่รุนแรงก็จะแคล้วคลาดเหมือนกับท่านใส่ตะกรุด ใส่พระ ที่สามารถปกปักคุ้มครองท่านได้ทางด้านเรื่องไสยศาสตร์ เรื่องราวต่างๆมูเตลูเรื่องราวต่างๆทางด้านเรื่องแบบโลกมนุษย์ก็เช่นเดียวกันท่านสามารถแคล้วคลาดปลอดภัยได้ตลอดเลยนี่คือลักษณะคนลายมือกากบาทแต่บอกก่อนว่าคนลายมือกากบาทเป็นลักษณะยังไง ลายมือกากบาทตรงกลางหัวใจ นะครับผม นี่ครับตรงกลางมือนะแต่บางคนลายมือกากบาทนะเต็มมือเลยนะครับก็มีหลายอยู่หลายเนินทั่วมือนะครับผมอย่างนั้นก็ใช่เช่นเดียวกันจะเป็นคนที่อยู่ในลักษณะที่เสี่ยง นะครับเสี่ยงในที่นี้คือเสี่ยงอะไรครับ หมอซันถึงบอกว่าคนลายมือกากบาทเรื่องที่จะต้องระวังคือเรื่องแคล้วคลาดปลอดภัยท่านตัดทิ้งได้เลยเรื่องโชคดีโชควาสนาดีหมดนะครับแต่ว่า ระวังศัตรูจะกลับกลายเป็นมิตร นะครับเพราะว่าคนลายมือกากบาทเป็นคนใจถึงไงใจนักเลง นะครับผมใจถึงใจนักเลงแล้ว ดวงชะตาของคนลายมือกากบาท จะต้องระวังเป็นพิเศษก็คือให้ระแวดระวังเรื่องที่เข้าไปเสี่ยงภัยต่างๆนะครับถ้าเป็นคนใจถึงมากเกินไป นะครับผมเป็นคนที่แบบกล้าได้กล้าเสียกล้าที่จะเสี่ยงไม่ใช่เป็นคนไม่ใช่กลัวไม่เป็นคนที่แบบไม่กลัวไม่ใช่นะครับผมเป็นคนกล้าลุยทุกอย่างไม่ใช่นะครับผมแต่ว่าดูแล้วจะใช่เนี่ย นะครับผมก็เข้าไปคุยเข้าไปเจรจา นะครับแล้วสุดท้ายก็ท่านก็จะได้ศัตรูนั่นแหละกลายเป็นมิตร นะครับผมจะกลับย้อนกลับมาคนที่ท่านทะเลาะกันก็จะกลายเป็นมิตรนี่แหละครับคือข้อเสียนะครับผมแล้วเรื่องอุบัติเหตุนะครับผมเพราะว่าท่านเป็นคนที่ใจถึงมากเกินไปนี่แหละครับ หมอซันถึงบอกว่าให้ระวังเรื่อง นะครับผมมันย้อนแย้งกันนะครับผมถ้าท่านทำอะไรดวงชะตาของท่านอยู่ในเกณฑ์ที่นะครับผมกล้าได้กล้าเสียสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยปกปักคุ้มครองดวงดีมากเกินไป ดวงชะตาก็จะมีบริวารเยอะ นะครับคนลายมือกากบาทมีบริวารเยอะ บริวารในที่นี้อาจจะเป็นเรื่องทางด้านสายมูเตลูก็ได้นะครับก็จะมีผีคุ้มครองเยอะนั่นเองก็นี่สิ่งที่ควรจะระวังเป็นพิเศษก็คือ เรื่องนี้แหละครับ นะครับถ้าท่าน มีผีคุ้มครองเยอะ ถ้าวันไหนทำไม่ดีล่ะ ถ้าวันไหนเกิดผิดศีลล่ะ ถ้าวันไหนทำตัวไม่ดีล่ะ แล้วผีอยู่ใกล้ๆคุณอ่ะจากเป็นมิตรอ่ะ นะครับผมก็กลายเป็นศัตรูได้นะครับผมเหมือนท่านเลี้ยงควายธนู นะครับถ้าเลี้ยงไม่ดีล่ะ นะครับผมแต่ถ้าเลือกสายดีๆนะควายธนูนะถ้าเลือกสายดีๆก็ปลอดภัยนะครับผมถ้าแบบมาเป็นสายแบบเพียวๆเลยนะครับแบบ ควายธนูแบบ มีพลังเยอะมากอย่างเงี้ยขวิดกระจายหมดอย่างเงี้ยนะครับผมก็อันตรายนะครับผมก็จะแหวงก็ได้ถ้าเราเลี้ยงไม่ดีแต่ว่าถ้าเป็นสายแบบหลวงปู่นะครับผมบูชามานะครับปลอดภัยแคล้วคลาดปลอดภัยนะครับผมไม่มีอะไรมีแต่ทางด้านบวกนะครับผมด้านดีพุทธคุณอย่างเดียวนะครับเขาปกปักคุ้มครองท่านนะครับท่านเลี้ยงยังไงก็ นะครับท่านก็วางไว้บนหิ้งก็ไปใช้ได้ นะครับผมแต่ว่าลักษณะของคนลายมือกากบาทนี่แหละครับ ข้อควรระวัง ผีเต็มไปหมด ก็ถ้าเป็นคนใจถึงไงก็แผ่บุญ นะครับผมแผ่บุญมาอยู่ด้วยกัน มาให้โชคมาถูกหวยด้วยกันให้โชคเรื่อยถูกเรื่อยถูกทุกงวด นะครับถูกทุกงวดนะ9งวดติดถูกตรงๆนะครับผมก็ผีเขาให้โชค นะครับผมแต่ว่าตรงเนี้ยถ้าวันไหนถ้าดวงไม่ดีล่ะ นะครับผมมันก็จะกลายเป็นโทษแก่เรานี่ครับคนลายมือกระบาดเขาเรียกว่าใจนักเลงนะครับก็มันเขาเรียกว่าเส้นยาแดงอะเส้นยาแดงนะครับผมท่านพร้อมที่จะเอาศัตรูกลายมาเป็นมิตรนะครับแบบทะเลาะกันแทบตายตอนทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันแทบตายพอเขาขอโทษคืนดีหน่อย เป็นมิตรเป็นเพื่อนกัน นะครับแล้วถ้าวันไหน กลายเป็นศัตรูกันอีกรอบละ รู้ไส้รู้พุงหมดแล้วนะทีนี้รู้ไส้รู้พุงหมดแล้วนะมันจะกลายเป็นโทษทันทีนี่แหละครับสิ่งที่หมอซันเห็นของคนเห็นท่าทีเห็นลักษณะดวงของคนลายมือกากบาทให้ควรระวังเป็นอย่างมากมิตรจะกลับกลายเป็นศัตรู นะครับผี ที่เป็นบริวารคอยให้โชค ถ้าวันไหนดวงเราไม่ดีล่ะ ดวงไม่ดีล่ะ แล้วเขาจะมาหนุนดวงเราตอนดวงไม่ดีไหม นะครับมันก็ไม่ใช่แล้วนะครับเขาก็ต้อง มีโลกส่วนตัวของเขา นะครับเขาพอถึงเวลาถ้าไม่มีบุญแล้ว นะครับเขาก็ไป นะครับผมหรือว่าจะอาจจะกลายเป็นศัตรูนะครับหรือว่าท่านเคยเลี้ยงศัตรูนะครับพอเป็นศัตรูอยู่เอากลับมากลายเป็นมิตรท่านพอเข้าใจความหมายหมอซันนะครับมีคนส่งผีมานะครับคุยกันแบบสนุกสนุกนะฟังเล่นๆนะมีคนส่งผีมาส่งมาทำร้ายคุณ นะครับคุณก็เป็นคนมีเซนส์ นะครับคุณก็แผ่บุญให้เขากลายเป็นมิตร นะครับกลายเป็นมิตรเขาไม่ไปเขามาให้โชคลาภต่อ นะครับโชคลาภเงินทองวาสนาคุณได้มาดี นะครับแต่สุดท้าย วันไหนคุณทำความไม่ดีแล้วบุญหมดไม่สวดมนต์ไม่ไหว้พระไม่นั่งกรรมฐานเลยบุญมันหมดนะครับผม เขาก็จากศัตรู มันก็กลายเป็นไอ้จากมิตรก็กลายเป็นศัตรูก็ย้อนกลับมาอีกรอบนึง นะครับผมนี่แหละครับคือสิ่งที่คนลายมือกากบาทคนลายมือกากบาทจะต้องระวังระแวดระวังเป็นอย่างมาก นะครับผมเพราะฉะนั้น พยายามตั้งจิตให้มั่นนะครับ ตั้งจิตเป็นกรรมฐานจิตให้นิ่งเข้าไว้นะครับรู้ว่าเขาเป็นศัตรูนะครับก็ให้เขากลายเป็นมิตรแล้วนะพอศัตรูกลายเป็นมิตรแล้วเราก็อยู่ห่างๆกันจะเข้ามาหากันไม่ได้นะครับแต่คนลายมือกากบาทพอว่าจะดีกันนี่ดีกันใจหายเลยนะครับกอดคอรักกันกอดศัตรูอย่างกันไม่เคยมีอะไรกันมาก่อนเลยไม่เคยทะเลาะเบาะแว้งกันมาเลย นะครับผมเลี้ยงนี่เขาเลี้ยงอย่างดีเลยเอากระทงมาไหว้นะครับเอาขนมอย่างดีมาไหว้นะครับไหว้อย่างดีนะครับตอนทะเลาะกันเนี่ยด่ากันโห นะครับนี่แหละครับคือลักษณะของคน ลายมือกากบาทจะต้องระแวดระวังเรื่องนี้เป็นอย่างมากนะครับ โอเคครับขอให้คนลายมือกากบาทนะระแวดระวังเป็นพิเศษนะครับผมแล้วท่านเป็นคนมีเซนส์แรงอยู่แล้วนะครับทำอะไรก็รู้สึกว่าบางทีก็มีรู้สึกขนลุกขึ้นมานะครับขนลุกนั่นไม่แปลกเลยสำหรับคนลายมือกากบาทนะครับแปลว่ามันมีอะไรเข้ามาหรือว่าจับถูกวัตถุที่มีพลังก็ได้นะครับพุทธคุณสูงมากจับแล้วขนลุก ฟู่ขึ้นมาทั้งมือนะครับผมนั่นก็เป็นลักษณะคนลายมือกากบาทนะครับหรือว่าบางคนถึงขั้นนะครับเปิดจักระนะครับเปิดจักระคือเปิดตาที่3นะครับสามารถมองเห็นถึงขั้นนั้นเลยก็มีนะครับผมคนลายมือกากบาทเป็นคนที่มีเซนส์แรงนั่นเองนะครับผมโอเคครับขอให้ท่านพบกับความสุขความเจริญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรอคลิปใหม่ๆของหมอซันนะครับสวัสดีครับ